ครับ สวัสดีนักเรียนทุกคนนะครับ คุณครูนะครับได้ส่งลิงก์ไปให้ในกลุ่มของแต่ละห้องแล้วนะครับ เป็นการสอบจุดประสงค์นะครับ วิธีการก็คือนักเรียนเข้าไปนะครับ เข้าไปที่ลิงก์ในมือถือของเรานะครับ หรือจะใช้เครื่องคอมพิวเตอร์ก็ได้ครับ จากนั้นนักเรียนก็จะเห็นนะครับเว็บไซต์ของครู ถ้าเราอยู่ม หนึ่งนะครับ ก็เข้าที่ม หนึ่ง ก็กดเข้าไป ถ้าม สอง ก็เข้าม สอง นะครับ เมื่อเข้าไปติ๊กเข้าไปแล้วนะครับ นักเรียนก็จะเจออีกหน้าหนึ่งนะครับ ก็จะเป็นชั้นม หนึ่ง ภาคเรียนที่หนึ่ง ถ้าเป็นม สอง ก็ภาคเรียนที่หนึ่งนะครับ เรากำลังภาคเรียนที่หนึ่งอยู่เนาะ เมื่อคลิกเข้าไปแล้วนะครับ เราก็จะเห็นวิชาสังคมนะครับจำนวน สี่สิบ ชั่วโมง คุณครูแบ่งเป็นสี่เป็นชั่วโมงนะครับ ทีนี้ลองมาดูตรงนี้นะครับ ชั่วโมงที่หนึ่งก็เรียนหน่วยที่หนึ่ง ทีนี้เราจะเข้าไปทำข้อสอบจุดประสงค์เนี่ยนะครับ เราต้องเลื่อนไปเรื่อยๆนะครับ ในหน่วยที่หนึ่ง แต่ละหน่วยจะมีข้อสอบจุดประสงค์อยู่นะครับ ท้ายหน่วย ซึ่งในหน่วยที่หนึ่งนะครับ เราเลื่อนไปดูปุ๊บตรงนี้นะครับ จะมีสีแดงๆที่เขียนว่ามีสอบท้ายหน่วย ถ้าเลื่อนไปหน่วยที่สองก็จะมีตรงท้ายหน่วยเหมือนกันนะครับ เราให้คุณครูให้เรานะครับไปเข้าไปสอบในท้ายหน่วยทุกหน่วยเลยนะครับ ถ้าม หนึ่งก็น่าจะถึงหน่วยที่เก้านะครับ แต่ตอนนี้คุณครูทำให้ถึงหน่วยที่สองอยู่นะครับ เดี๋ยววันนี้คุณครูจะไปค่ายลูกเสือ จากนั้นนะครับให้นักเรียนคลิกตรงนี้ครับ แบบทดสอบท้ายหน่วยก็คลิกเข้าไปนะครับ ก็กดปึ๊บนะครับ คลิกเดี๋ยว จากนั้นนะครับ นักเรียนต้องมี Google อ่า Google Mail นะครับ นักเรียนต้องลงชื่อเข้าใช้ด้วยนะครับถ้านักเรียนลงชื่อเข้าใช้เสร็จ นักเรียนก็จะสามารถเข้าไปในหน้าถัดไปได้นะครับ ก็คุณครูยังไม่ได้ลงให้ แต่ปัญหาก็คือว่านักเรียนจะต้องมีรหัสนะครับ รหัสสี่ตัว เดี๋ยวคุณครูจะส่งไปให้นะครับ เมื่อเข้าไปแล้วก็เข้าไปสอบได้ กรอกรหัส กรอกชื่อนะครับชื่อนามสกุลไม่ต้อง แล้วก็เด็กหญิงเด็กชายนะครับ ติ๊กเข้าไป แล้วก็ชั้นมัธยมมัธยมห้องของเรานั่นแหละครับ จากนั้นก็จะเข้าไปอีกหน้าหนึ่ง แล้วเรียนก็ทำเลยครับ ยี่สิบ ข้อนะครับ หน่วยละประมาณ ยี่สิบ ข้อครับ ประมาณนี้นะครับ ก็ฝากด้วยนะ